เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอีกตัวนึง สวัสดีครับ อุ้ย มีคนตึงอยู่เปล่าแล้วนี่มาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยฮะมาเต้นอะไรตรงนี้ เพื่อเด้อโอ้ยตบมือตบมือ อือหือ เฮ้ย เอวดีว่ะ <laughs> เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย แก้วหน้ามา กวางเรนเดียร์ ผิดใจอะไรกันหรือเปล่า เลิกกันดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องต่อยกัน เลิกดีๆกันไม่ได้เหรอทำไมต้องต่อยตีกันด้วยเราคนไทยโธ่ลงไหนดีวะอ่ะหลับตามั่วๆแล้วกันจำจี้มะเขือปอกแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือยังอกยังแอนอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมองนกขุนทองร้องฮู้ถึงปะเนี่ย challenge ของเราก็คือเราจะลงไปแล้วจะไม่ loot ปืนนะครับเราจะไม่เก็บปืนเลยจะเป็น อี แอบจนกว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรขอแค่ติดหนึ่งในยี่สิบก็พอแล้ว โอ้โห ว่าถ้าจะยากอย่างเงี้ยกลับหัวเลยไอ้น้อง นี่เลย ไหนดูดิ เฮ้ยเป็นเดท จักรยาน ไปเลยเฟรมไคเซอร์ จงลุกโชนขึ้นเฟรมไคเซอร์ลุกโชนชั่วและร้อนแรงไม่เหมือนใจของฉันเลยอย่างกับเกมในเพย์สองดาวฮิล ปวดขาปวดขาปวดขา อีกนิดนึงจะถึงแล้วนะข้างบนน่าจะมียาอยู่ อุ้ย นั้นยิ่งต้องไปไกลๆเลยโอ้โห พวกพี่กันยิงกันลืมเลย มาเล่นเกม PUBG ผิดมาเล่นเกมจักรยานถูก มีแต่ปืนทั้งนั้นนะแต่ไม่มียาเลย เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านแคมป์กันไกลๆครับด้วยเฟรมไคเซอร์ของเรา let's go ครับผม จักรยานสีแดงขี่ไปล้อหลุดอุ้ยเฮ้ยเสียงรถมา ต้องแอบ ต้องแอบตรงนี้ต้องแอบตรงนี้ <laughs> ดูหน้าตาครับผมหน้าตานิ่งเชียวความนิ่งสยบการเคลื่อนไหวโอ้ยระแวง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 โอ้ยระแวงระแวง ยิงมันพลุตุดจีนเลยโธ่โอ้การขี่จักรยานแบบปกเผาเรดบูเรดบูการขี่จักรยานแบบผาดโผนเราต้องไปหามุมอับสายตาดีกว่า เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า แหมอุ้ยโอ้โห position นี่มันจบละตรงนี้การแอบอะไรกันนี่เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเรารอดแล้วเหลือสองคนสุดท้ายแล้วผมตายเนี่ยผมถือว่าผมชนะนะเพราะว่าผมไม่มีอาวุธไงชิบหายแล้ว เห็นกูปะเนี่ยเห็นกูปะเนี่ยเห็นกูปะเนี่ย <laughs> อย่าหายใจจงไม่เห็นกูดีๆทะเลทรายทะเลทรายดีๆทะเลทรายจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกูเฮ้ยมันเห็นกูปะเนี่ยนิ่งไว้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  เหลือสามสิบห้าคนแล้วอย่าขยับอย่าขยับนิ่งไว้นิ่งไว้โอ้โหแล้ววงมาทางนี้ อุ้ยรถเข้ามาแล้วนุ่น มันน่าจะอยู่ข้างๆนะ เสียงรถเข้ามาแล้วเสียงรถเข้ามา อุ้ยมีรถมาจอดอยู่ข้างๆด้วยอ่ะโอ้โห อย่าเห็นนะมึง มีมอไซค์อีกโอ้ มอเตอร์ไซค์ไมเตอร์ซอเข้ามาแล้ว เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอีกตัวนึง แอบอยู่นู่นมึงอย่าเห็นกูนะ มันไม่เห็นหรอกมั้งโอ้โหเลยอีกสิบคนเนี่ยคือถ้าติดหนึ่งในยี่สิบเนี่ยก็โอเคก็ดีใจแล้วนะแต่ถ้าชนะเนี่ยโอ้โหดูดิถ้าชนะขึ้นมาเนี่ยคือแม่งฮาเลยนะถ้าเหลือสองคนสุดท้ายแล้วแล้วให้มันยิงผมตายอ่ะผมถือว่าผมชนะนะ เดี๋ยวเราจะวางแผนก่อนนะเราจะวิ่งขึ้นบนนู้น ขึ้นเขาไปเดี๋ยวเราจะแอบตรงนี้ก่อนให้เขาเคลียร์กันไปเรามียาสามกล่องเราน่าจะยื้อเวลาได้อยู่ตรงนี้น่าจะเก็บมาเยอะกว่านี้โอ้โห วิวนี่มันช่างสวยงามจริงๆเลย เราอาจจะต้องเข้าหลังสุดก็ได้นะเดี๋ยว mark วงไว้ก่อนเฟรมไคเซอร์กูอยู่ไหนเนี่ย รีบไปเอาเฟรมไคเซอร์เราเราอ้อมดีกว่าอ้อมหลังไป ไปข้างหน้าเดี๋ยวเจอมันแน่ต้องอ้อม คือถ้าไปข้างหน้าเนี่ยคือ เจอจังๆแน่ โอ้โหเลยยี่สิบห้าคนแล้วปั่นจักรยานมันไม่น่าจะได้ยินเสียงรถนะนี่ไง position นี้โอ้โห เราก็มานั่งแอบตรงนี้ โอ้โหเหลืออีกสองคนเราลงไปแอบในบ้านหลังนั้นดีกว่าต้องอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อม เฮ้ยคนคนคนนี่ว่าไม่เห็นกูปะนะไม่เห็นกูปะไม่น่าจะเห็นหรอกมั้ง เราต้องอ้อมข้างล่างเราต้องอ้อมข้างล่างมันไม่น่าจะเห็น อุ้ยรอดตาย ขาดเลย ยิงกันลืมเลยทีนี้ เฮ้ยมันเหนือความคาดหมายอะเนี่ยจะติดหนึ่งในสิบเลยเออ เดี๋ยวค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด ว้ายวง ผมจะทำได้ไหมติดหนึ่งในสิบ ลงเขาต้องวิ่งวิ่งลงเขาอย่างเดียวอะ คือวิ่งอ้อมเขาอย่างเดียวไม่งั้นมันเห็น น่าจะเห็นแล้วมั้งเนี่ย เชี่ยแล้วไง เห็นกูปะวะเห็นกู เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นปะวะ โอ้โห เฮ้ยมีรถรถเฮ้ย ดู ติดหนึ่งในสิบ โอ้โห เฮ้ยเหนือความคาดหมายแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ แม่งมาดักอยู่ข้างหน้าด้วย ถ้าพกยามาเยอะกว่านี้ที่จริงน่าจะอยู่ได้นานกว่านี้แค่นี้ก็คือเหนือความคาดหมายแล้ว โอ้โห ดูดิ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็วันนี้ผมมาทำ challenge นะครับผม ลงไปโดยที่ไม่เก็บปืน แล้วก็ดูว่าจะรอดได้ถึงขนาดไหน ก็วันนี้ผมได้ทำให้ดูแล้วนะครับ แต่ก็โอเค ถือว่ายอมรับได้เพราะว่าเราไม่มีปืนไง เราไม่ได้บวกคนอื่นเลย เราอาศัยการแอบอย่างเดียว ได้ที่เก้าก็คือว่าโอเคแล้ว ติดหนึ่งในสิบอะถ้ามึงจะได้ที่สองมึงก็เวอร์เกิน มึงไม่ทำอะไรเนี่ย โอเคครับ ขอตัวลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย